บ็อกซีน่าหมิว Shop Till Dine
บอกสีหน้าหมิวเที่ยวใจ เชื่อเขาสูง
กันนิดนึงหนึ่งสองสามสวยค่ะ
จำได้ว่าตอนนี้อยู่ เนี่ย
โอเค โอเค ไป
คอนแทคสีนี้ก็สวยอยู่นะ
คอนแทคสีนี้ก็สวยอยู่นะ สวย อีอี
แต่ว่าแต่ว่าธีมมันจะเป็นแบบ glam night นะ
หนาวแบบหนาวไม่ไหวอ่ะ
Provide the new collection นะคะ
ชอบดูราคานะทุกคน
ไม่อยู่ แต่ว่าแค่แบบ เราก็ เก็บผักปลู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 ก มั่นใจมากว่าจะชนะ แต่
มีคนช้อปปิ้งเยอะมาก
ชอบเป็นคนที่ติด room spray มาก ๆ เลยสามกลิ่น
ติด room spray แล้วไม่ติดเราบ้างเหรอ
ก็ติดด้วยไงก็เลยชอบ room spray
โอเค
หอมมาก
My tennis boy so cute.
สำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง The Mall Group YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ชื่อรายการ ลีน่า หมิว Shop Till Dine
ดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วย มาช็อปตามกันเยอะๆนะคะ
Bye.